แม้จะรู้อาการป่วยมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก็ยังใจหายและเสียดายอยู่ดีค่ะ ที่ลูกชายอีกคนมาจากไปแบบไม่มีวันกลับ เพราะสำหรับแม่แดงนันทวันเมฆใหญ่รักและผูกพันกับคีตศิลปินอาวุโส ครูแป๊ะกาญจนปกรณ์แสดงหาญค่ะ มาหลายสิบปีนะคะ จนถือว่าเป็นลูกชายคนที่สองเลยก็ว่าได้ แม่แดงบอกค่ะเสียดายความสามารถของครูแป๊ะมาก เพราะว่าจากที่เคยได้ร่วมร้องเพลงกันมาหลายต่อหลายครั้ง เห็นถึงฝีมือและความตั้งใจของลูกชายคนนี้มาโดยตลอดนะคะ ที่สำคัญคืออุปนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่เคยปฏิเสธเลยสักครั้งที่แม่ชวนไปออกงานร้องเพลงด้วย จนกระทั่งครูแป๊ะค่ะ มาป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดทำให้ไม่ได้ออกงานด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน ไม่ต่างจากอาวินัยพันธุรักษ์นะคะ คุ้นเคยกับครูแป๊ะกาญจนปกรณ์มานานเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเจอกันตามงานของศาลาเฉลิมกรุงอยู่บ่อยๆ บ้างก็ในบทบาทนักร้อง บ้างก็เป็นพิธีกร ส่วนตัวอาวินัยไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ ว่าครูแป๊ะป่วยหนัก มารู้พร้อมกับข่าวการเสียชีวิตเลย จึงตั้งใจมาร่วมส่งน้องรักเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ในพิธีรดน้ำศพเมื่อวานนี้ที่วัดแคนางเลิงค่ะ
จากนางมานั้น พี่ได้มอบพระธรรมรงค์
ลิเกทรงเครื่องชายล้วนตามท้องเรื่องแก้วหน้าม้าตอนถวาย
มีฝีมือค่ะทั้งด้านขับร้องดนตรีแต่งคำประพันธ์และเป็นที่หนึ่งเลยค่ะในที่เป็นภาพจำนะคะ นั่นคือการแสดงลิเก อาจารย์บุญเลิศนาถพินิจหนึ่งในครูลิเกของครูแป๊ะเล่าค่ะว่าครูแป๊ะแสดงลิเกได้หลายเรื่องหลายบทบาทมาก เพราะว่าได้รับการถ่ายทอดวิชามาค่ะ จากครูหอมหวนนาคสิริ โดยเฉพาะลิเกทรงเครื่องนะคะ เป็นการแสดงลิเกแบบดั้งเดิมและปัจจุบันหาคนแสดงได้ยากแล้ว แต่ว่าครูแป๊ะก็สืบทอดและส่งต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่มาตลอดค่ะ
เล่นจริง เพื่อคงไว้
เป็นลูกศิษย์ของผมนะครับ เพราะว่า ได้บทกลอนอะไรไปจาก อาจารย์หอมหวน ที่ท่านได้สร้างไว้ เราก็ให้ กับ กาญจนปกรณ์ โดยไม่ได้แหนหวง คนแสดงลิเกทรงเครื่องได้ยากนะสมัยนี้ แต่กาญจนปกรณ์ก็มีความสามารถแสดงได้ นับว่าเก่งคนหนึ่งนะครับ
ที่เสริมกรุงนี่บ่อยๆนะครับเขามีความสามารถทางด้านเป็นพิธีกรนะครับการพูดอักขระชัดเจนคำควบกล้ำนี่ชัดเป๊ะเลยนะครับแล้วผมก็ ได้ ติดต่อให้เขาไปทำ พิธีกรในอีเวนต์ต่างๆซึ่งผมมั่นใจในตัวเขาแล้วก็ทำได้ดีเจ้าภาพเนี่ย happy ทุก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 ครั้งนะครับ อันนี้ก็คงจะไม่มีเขาอีกแล้ว
เกินคำบรรยายต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกัน รักเหมือนลูก อ่ารักเหมือนลูก มีความผูกพันเวลามีงานอะไรชวนเขาไปเนี่ยเขาไม่เคยปฏิเสธเลย ความสามารถของเขาเนี่ยมันมันรอบด้าน มันล้นเหลือ แล้วเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก ทุกคนจะรู้จะเกรงใจเขาเวลาเขาจะตักเตือนอะไรเพราะอยู่ที่กรมศิลป์เขาไม่ใช่เด็กๆเขาเป็นระดับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเตือนอะไรใครต้องเชื่อ ถ้าไม่เชื่อเขาก็ไม่อยากเตือนอีกเขาเป็นคนที่เด็ดขาด เด็ดขาดแต่ในขณะที่อยู่กับผู้ใหญ่หรืออะไรก็เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
ที่ผ่านมาค่ะแทบไม่มีใครรู้ถึงอาการป่วยเพราะว่าครูแป๊ะไม่ได้บอกใครนะคะนอกจากคนใกล้ชิดครอบครัวค่ะเพราะว่ายังคงอยากทำงานให้ได้มากที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้ก็แข็งแรงมาตลอดจนเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะมีอาการเหนื่อยง่ายจนเดินแทบไม่ไหวจึงตัดสินใจไปตรวจค่ะและพบว่าเป็นน้ำท่วมปอดก่อนจะมีการตรวจเพิ่มแล้วเจอว่าเป็นมะเร็งปอดเข้าระยะที่สองแล้วซึ่งทางครอบครัวคาดว่าอาจจะเกิดจากการสูดควันค่ะทั้งจากธูปหรือว่าฝุ่นตามที่ต่างๆนะคะสะสมมาจากการทำงานมาเป็นเวลานานเพราะว่าส่วนตัวครูแป๊ะก็ดูแลตัวเองดีมาตลอดแล้วก็ไม่เคยสูบบุหรี่ค่ะ ซึ่งหลังจากรักษาด้วยการคีโมและฉายแสงก็อาการดีขึ้นจนมาเริ่มทรุดเมื่อต้นปีนะคะ แต่ด้วยใจรักในการทำงานค่ะทำให้ครูแป๊ะยังคงทำงานต่อเนื่องในช่วงที่รักษาตัวเดินทางไปไม่ไหวก็ใช้วิธีวิดีโอคอลเอานะคะผลงานก่อนหน้านี้คือร่วมออกแบบการแสดงในละครบุษบาลุยไฟทางหน้าจอ ThaiPBS เรานี่เองนะคะก็เพิ่งทำเสร็จไป มีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งทำเสร็จไปก่อนอาการทรุดค่ะนั่นคือที่คุณผู้ชมเห็นบนจอนะคะการแสดงให้กับละครหม่อมเป็ดสวรรค์ครูแป๊ะก็เป็นคนออกแบบรวมถึงการแสดงในวันเปิดตัวละครที่ ThaiPBS เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยโดยครูเจี๊ยบระนาดหวานค่ะนักระนาดคู่ใจและสมาชิกวงดนตรีกาญจนปกรณ์แสดงหาญบอกว่างานออกแบบของเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ทั้งหมดค่ะครูแป๊ะได้ส่งต่อให้กับผู้กำกับพี่ถาสหพรนาควิไลโรจน์เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นคนที่รักงานมากอ่ะเขาใส่ท่อหายใจพูดเหนื่อยอ่ะ เขายังโทรมาหาพี่คุยกับพี่ว่าพี่งานเป็นอย่างนี้นะแต่พี่ก็เป็นคนบอกว่าเออเข้าใจไม่ต้องไม่ต้องพูดพิมพ์มาไลน์บอก อะไรอย่างเงี้ยว่างานจะต้องออกเป็นแบบไหนแล้วเขาก็มีตัวหนังสือมาบอกว่าการโชว์จะต้องออกอย่างนี้เพลงจะต้องนำอย่างนี้แล้วให้พี่ไปดีไซน์ให้
ตามขั้นตอนการรักษา เอ่อคีโม มาจบสุดท้ายคือฉายแสง ทางด้านหลัง ซึ่งทำให้ครูอ่ะเดินไม่ได้ ก็เกี่ยวกับทางด้านสันหลัง เป็นอาการของมะเร็งกระจาย ระยะแพร่กระจาย หลังจากนั้นก็ ครูก็ เริ่มเริ่มทำงานน้อยลง แต่ก็ยังมีเป็นวิดีโอคอลสอนลูกศิษย์ร้องเพลง ต่อเพลง ยังมีการปรึกษาเรื่องทำนองเพลง ปรึกษางานที่วางแผนไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ค่ะ ก็จะมีการ คอนแทคกับลูกศิษย์ลูกน้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
พิธีสวดอภิธรรมครูแป๊ะกาญจนปกรณ์แสดงหาญค่ะ จะมีขึ้นไปถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ศาลาสาม วัดสุนทรธรรมทาน หรือวัดแคนางเลิ้ง และหลังจากนั้นทางครอบครัวจะเก็บร่างไว้เป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน เพื่อขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ